สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เจอพี่เจนอีกแล้ว วันนี้เช้าวันนี้สายสายบ่ายบ่ายๆไม่สายละบ่ายวันอาทิตย์นะคะ มาบ้านใครร้อนบ้าง Today in Cambodia so hot guys, so so hot. So let's do something to help us to cool down ourselves, okay? To me, a great things to help cool down myself is a cup of coffee นะคะ So today I will I will make the iced coffee with this my favorite coffee, this one, okay? So I love this coffee so much because they are full type of proteins and then the mineral that the body needed, and no sugar, no sugars, um, and no uh, trans fat นะคะทุกคนวันนี้ก็เปิดรายการ เปิดรายการด้วยภาษาอังกฤษวันละคำนะคะ ทุกคนวันละหลายๆคำ <laughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เจนจะมาชงกาแฟนะคะ S Plus ตัวนี้นะ แต่ว่าจะเป็นชงเย็นนะคะ ชงเย็นทีนี้น้ำที่ใช้วันนี้นะคะ ทุกคนก็แค่เจ็ดสิบห้าคือ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เท่านั้น แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่ากาแฟเย็นของเรานะคะ มันจะเป็นรสชาติแบบไหนคะ กาแฟ S Plus เนี่ยทุกคนที่พี่เจนชอบเพราะว่าน้ำตาลอ่ะเขาใช้สารให้ความหวานแทนที่เรียกว่าเอสปาร์แตมนะคะทุกคนแล้วก็ไอตัวไขมันทรานไม่มีนะคะ มันเป็นกาแฟฉีกชงกาแฟเอสเป็นเขาเรียกอะไรกาแฟ three in one เนี่ยแหละค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะแตกต่างจากกาแฟตามท้องตลาดตรงที่ว่า ตรงที่ว่าไขมันทรานไม่มีนะคะ แล้วส่วนประกอบข้างหลังทุกอย่างนี่คือเรารู้หมดเลยว่ามันมีอะไรบ้างเนาะนะคะทุกคน โอเค นี่ก็เริ่มทำการชงแล้วนะคะ ปกติแล้วเนี่ย ปกติแล้วนะคะทุกคนวิธีชง วิธีชงวิธีดื่มนะคะสำหรับกาแฟปกติแล้วเนี่ย มันจะต้องใช้น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้คือมันเป็นน้ำร้อนค่ะทุกคน ถ้าเราจะชงเย็นนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะพี่เจนใช้น้ำแค่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ เราก็ใช้ถ้วยตวงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวขอเวลาชงกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้คือน้ำแค่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเวลาชงให้กาแฟมันละลายลงไปในน้ำก่อนนะคะ Hot อ่า อ่า ice coffee today นะคะ วันนี้เราจะดื่มกาแฟเย็นกันเพราะอากาศร้อนมากทุกคน ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยวันนี้กี่องศา แต่ที่นี่คือร้อนมาก ร้อนแบบร้อนสุดๆ ต้องนอนแบบต้องเปิดแอร์ทุกคน กลางวันถ้าไม่เปิดแอร์นี่คือแบบโอ้โห มันจะทุรนทุราย มันจะร้อนมากๆค่ะ โอเค อันนี้คือกาแฟส่วนผสมกับเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็พี่เจนใช้น้ำแข็งที่อยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะในตู้เย็นนี่แหละ อืม แก้ว แก้วทุกคนมันจะเป็นแก้วเล็กนะคะ เดี๋ยวพี่เจนจะวัดแก้วให้ดูนะคะ ว่าแก้วเนี้ย แก้วเนี้ยกี่เซน แก้วนี้นะคะทุกคนมันสูง ทุกคนสูง เจ็ดจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลาง หกจุด เอ่อ หกครึ่ง หกจุดห้า เซนเนาะ แล้วก็พี่เจนใส่น้ำแข็งนะคะ เต็มแก้วนะคะ เดี๋ยวจะเราจะมาชิมรสชาติของกาแฟเย็นแก้วนี้กันนะคะ นี่ มันจะเหลือกาแฟอยู่นิดหน่อยนะคะ ทุกคน พี่เจนวันนี้นะคะ เดี๋ยวทวนนิดนึง วันนี้พี่เจนชงกาแฟเย็นนะคะ น้ำ พี่เจนใช้น้ำร้อนแค่ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร แค่ตรงนี้นะคะทุกคน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็ชงกับกาแฟ เอส พลัส ตัวนี้นะคะ หนึ่งซอง จากปกติแล้วเนี่ย อ่า ถ้าดื่มร้อนใช่ไหม ถ้าชงร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ปกติน้ำนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร วันนี้ชงเย็นใช้ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ร้อน แล้วก็ใส่น้ำแข็งแก้วเนี้ยมันจะเป็นแก้วเล็กนิดนึงนะคะ ความสูงของแก้วอยู่ที่เจ็ดจุด เอ่อ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลาง หกจุดห้า นะคะ เฮ้ยทุกคน ทุกคนอร่อยมากเลยอะ so good ทุกคน so good มากๆเลยค่ะ so good ว้าว สุดยอดมาก
I want pink drink.
What?
A pink drink.
A pink drink? You want pink drink? ทุกคนกาแฟเย็นแบบอร่อยมากเลย
Yeah.
โอ้ย หุยทุกคนชื่นใจมากเลยค่ะ กาแฟโหแบบ คือดื่มกาแฟเนี้ยมันสบายใจค่ะทุกคนสบายใจเพราะว่าน้ำตาลอ่ะ คือ คือเนี่ยซองเนี้ยสี่สิบห้าแคล ซองเนี้ยสี่สิบห้าแคล ราคานะคะ ซองสิบหกบาท หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องนี้นะคะ สิบเจ็ดซอง สองร้อยแปดสิบ บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นส่งฟรี พี่เจนดื่มกาแฟนี่นะคะ มันก็เป็นกาแฟดื่มปกตินี่แหละทุกคน เหมือนกาแฟทั่วๆไปนี่แหละ แต่ว่ากาแฟตัวนี้มันจะแตกต่างจากจากกาแฟทั่วๆไปก็คือ เขาจะมีโปรตีนที่อยู่ในโบต้าพีสี่ตัวนะคะ สี่ตัว แล้วก็จะมี อ่า จะมีเกลือแร่ที่เรียกว่า amino acid chelate นะคะ ตัวเนี้ยทุกคนมันจะช่วยดึงเผาผลาญแล้วไขมันออกมานะคะ เผาผลาญแล้วก็คุมหิวคุมหุ่น คุมหิวคุมหุ่น มันทำให้เราไม่หิวจุกจิกเนาะนะคะ พอเราไม่หิวจุกจิกนะคะ อ่า เขาเรียกอะไรหุ่นเราอ่ะ มันก็จะดีขึ้นทุกคน น้ำตาลไม่มีใช้สารให้ความหวานที่เรียกเอสปาร์แตมกับอะซิซัมเฟมเคแทนค่ะทุกคนนะคะ ซึ่งทุกคนซึ่งมันไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกอะไรตกค้างอะไรในร่างกายอ่ะ ทุกคนดื่มได้แล้วก็ปกติแล้วก็มันจะถูกขับออกจากร่างกายโดยทางปัสสาวะถูกไหมคะเนาะ มา cheers กันทุกคน cheers ค่ะ cheers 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 นะคะ ดื่มกาแฟเย็น โอ้ย อืม ทุกคนต้องลอง ต้องริมรสใครที่ทำงานนั่งทำงานอยู่แล้วบ่ายๆแบบนี้นะ บ่ายๆอยากได้กาแฟนะคะทุกคนนี่พี่เจนจะบอกให้ นะคะ เอาตัวเนี้ยไปไว้ที่ออฟฟิศไปไว้ที่โต๊ะทำงานพอบ่ายๆแบบโอ้โหแบบอยากดื่มอะไรหวานๆเย็นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน เอาอันเนี้ยนะคะไปที่เซเว่นสองซอง ไปที่เซเว่นสองซอง แล้วก็ไปชง ชงที่เซเว่นแล้วก็เอาแก้วนะคะ ที่มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะอ่าน้ำแข็งอ่ะซื้อน้ำแข็งที่เซเว่นเป็นน้ำแข็งที่ไปกดได้ใช่ไหมทุกคนเราก็เท คือชงอันนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็เทใส่แก้วเทใส่แก้วโหทุกคนคือฟินอะฟินมาก โอ้ยแล้วแบบดื่มแล้วสบายใจเพราะว่าไขมันทรานมันไม่มีไงทุกคนอืมพี่เจนไม่รู้ว่าคือคนอื่นเป็นเหมือนเราหรือเปล่าเวลาเราดื่มเวลาเราดื่มอะไรเนี่ยคือ เราจะมายเรื่องรสชาติเราจะคิดถึงเรื่องรสชาตินะคะเราคิดถึงเรื่อง เรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาพเนาะ ตั้งแต่ได้มาดื่มกาแฟตัวนี้นะคะทุกคนได้มาดื่มกาแฟตัวนี้นะ คือ คือเรารู้สึกสบายใจทุกๆแก้วที่เราฉีกเราชงอะนะคะทุกๆซองที่เราฉีกเราชงอะคือเราสบายใจสบายตรงที่ว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราอะดื่มเข้าไปอะมันมีอะไรมันเป็นอะไรที่เราดื่มเข้าไปเนาะแล้วเราไม่ได้ดื่มแบบวันเดียวทุกคนเราดื่มทุกวันดื่มทุกเช้าตื่นขึ้นมานะคะการดื่มกาแฟของพี่เจนทำแบบนี้นะตื่นขึ้นมาพี่เจนจะชงนะคะหนึ่งซองกับน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะถ้าชงร้อนชงร้อนน้ำน้ำร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะทุกคน นะคะแล้วก็ตอนบ่ายๆหน้าร้อนแบบนี้ตอนบ่ายๆแบบนี้นะคะก็จะชงเย็นอันนี้เป็นเย็นนะคะข้างในเป็นน้ำแข็ง ทุกคนข้างในเป็นน้ำแข็ง ถ้าชงเย็นนะคะชงเย็นถ้าใช้กาแฟตัวนี้แค่ซองเดียวนะคะน้ำเจ็ดสิบห้า น้ำเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรก็พอหูดื่มแล้วมันแบบมันฟินมากเลยทุกคน ฟินมาก
Mom, Mom, can I pink drink?
You want pink drink?
Please.
You want or you want water? You want red drink or
No. Pink drink, pink drink.
โอ้ยทุกคนสุดยอดมาก
Pink, pink,
ฟินรสชาติคือแบบ
oh, oh.
รสชาติกลมกล่อมกำลังดีทุกคนนะคะนี่เลยดื่มกาแฟเย็นนะคะ
Show you water.
ใครที่สนใจทักพี่เจนมาได้นะคะส่งทั่วโลกส่งทั่วโลกนะคะทุกคน
Yeah.
ราคาที่ส่งต่างประเทศนะคะก็ราคาเดียวกับที่เมืองไทยราคาที่ส่งต่างประเทศก็ราคาเดียวกับที่เมืองไทยแต่นะคะแต่ทางแต่ว่าลูกค้าจ่ายค่าขนส่งนะคะจ่ายค่าขนส่งค่ะพี่เจนส่งที่อเมริกา
But the other moving I did has snap.
ส่งที่อเมริกาส่งไปที่
The other moving I did has snap.
ออสเตรเลียนะคะ ที่ส่งนะที่ส่งแบบว่าอ่าที่มีลูกค้าที่พี่เจนส่งไปนะคะอืม
So, snap so drink.
ใครอยากได้ แล้วก็ประเทศกัมพูชา ใครอยากได้ทักพี่เจนมาทุกคนลองชิมดูค่ะ แล้วจะบอกว่าโหแบบไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังเลยเมื่อวานเพื่อนพี่เจนก็จัดไปหนึ่งเซตนะคะ ทักมาแล้วก็แบบว่า เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เออดื่มเขาเรียกอะไรอ่ะ เออนอนดึก นอนดึกแล้วก็สวัสดีค่ะแม่ นอนดึกนะคะ แล้วก็กินดึกนะคะ ก็อยากมีอะไรที่แบบว่าตัวช่วยในการออกกำลังกายให้พลังในการออกกำลังกายเนาะนะคะ เมื่อวานก็จัดไปแล้วหนึ่งเซตคือโปรตีนกับกาแฟ ถ้าทานคู่กันนะทุกคนมันจะช่วยเผาผลาญพลังงานได้ดีมากนะคะ โอเค อืม โอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ พี่เจนก็มา say hello เท่านี้ วันนี้มาดื่มกาแฟพามาชงกาแฟเย็นดื่มกัน โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย